มึงทำมาจากอะไรวะเนี่ย แต่ยังว่านอกจากพี่จะพูดบ่อยเมื่อกี้นะแต่จริงๆก็ถ้าเกิดถามพี่ก็อยากเล่นนะถ้าเกิดที่อ่านออกจริง
ไอ้ละแวกนั้นมีช้อปปิ้งอีกเว้ยกาแฟมึงต้องกลับไป
เดี๋ยวค่อยไป
โอ้โห
อ๋อน่ะ
เลิกรูปได้ดีเหลือเกิน
<laughs> สุดยอด
แย่ว่ะ
ใครวะเนี่ย
เหมือนเป็นคนละเกมอะ มันไม่ใช่เกมที่เราเคยรู้จักวะ มันไม่ใช่10ไม่ใช่ชั่วโมงก่อนที่เราเล่นมาไม่ใช่คนละเกมกันแล้วเนี่ย
เดี๋ยวห้องสมุดอยู่ไหนกูอยากไปห้องสมุด
ชั้นล่างไม่ของห้องสมุดจำได้
มึงไม่ให้ของขวัญไปเลยเลยเฮียถ้าอย่างนั้นน่ะ
แล้วมีของอะไรบ้างอ่ะพี่
ก็มันน่าจะมี
เมื่อยวะ
เออจริงๆไอ้ตรงละแวกที่กูบอกมึงไปอ่ะไอ้ตรงนั้นมันมีของขวัญขายอยู่อ่ะมึงเลยต้องไป
อ๋ออ๋องี้นี่เอง
โอเค
แล้วไงจะกระโดดลงจากตึกอีกไหม
แน่นอน
เอาหัวลงนะเว้ยรอบนี้
เอ๊ะผิดชั้นเว้ย เอ้ามีอยู่แค่นี้เหรอ
ชั้นนี้แหละไม่ใช่ชั้นนี้แหละชั้นสูงสุดชั้นนี้แหละนะมันทาง
อ๋ออยู่ฝั่งนู้น
ระเบียงอยู่นู่นเลย
ฝั่งโน้น
ลงไปไม่ง่ายเพราะทางออกก็อยู่เนี่ย
เขาทำมาให้เรารู้อยู่อยากให้เราโดดไปงั้นแหละกูพอใจ ยังจะลงมันจะมีตกบันไดด้วยเนาะเออเร็ววิ่งเร็วเกินไปจนตัวเองลอยเหลือเกินบันได น้องทวินเทล
ทวินเทลนี่ก็แหละ
ใช่เหมือนมิสามิสาเลยถ้าผมทองนี่ใช่เลย
อยากจีบไม่ได้ทุกคนใครก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
มันได้แต่มึงต้องให้ของขวัญอย่างที่บอกไง
ใช่
มาเป็นทางมูลเลย แกที่บอกเขาเป็นมูล
โยนทั้งไล่ไม่เอาไปจักรยานเลยเฮียมึงจะย่ำต๊อกทำไมแล้ว
อ๋อจะเอาปั่นไป
โดดทุกวันเฮีย
กูฟังดูเหมือนมึงจะบอกว่ามึงโยนจักรยานให้น้องเขา เอาทุ่ม
มันจ้างแวววาวซะเกิน
ทรงผมแม่งแวววาวมากอะ
เหมือนไม่ใช่เกมเดิม
ที่ขึ้นแม่งเปลี่ยน
มันใช่ทางนี้เหรอกาแฟ
เอานะเดี๋ยวก็เจอ
เดี๋ยวก็เจอเลยเฮียไม่ใช่
เชี่ยอะไรเดี๋ยวก็เจอ
มันใกล้ๆป้อมตำรวจ
อ่ะทางไหนทางนั้น
เออช่าง
สรุปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็บอกมา
โอ้นี่มันโรงเรียนอนุบาลเนี่ยเอ้ยมีโมเดลเด็กด้วยเหรอ
เอาซัดสิครับแหม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โคตรเหี้ย
โคตรเลว เลวเฮี้ย เลวเฮี้ยชนเด็ก ปั่นจักรยานเข้าไปเลยไม่ได้ ปั่นเข้าร้านกาแฟแม่งเลย
มีอะไรขายบ้างครับ
โอ้แต่งชุด
อู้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 เบรดว่ะ
ไม่ธรรมดา
เด้งด้วยน่ะ
ถ่ายไว้เก็บไว้ที่ระลึกที่ระทึก
เฮ้ยลุงหันไปดิ แอนสเนกบิช
แบบ
แต่ส่งผมหัวแม่งสุดยอดจริงๆ
เออตรงนั้นแหละมันจะไงก็ชนอยู่แล้วกาแฟสั้นนอกนั่งยังชนอยู่แล้ว
เออ
สองแค่นี้ก็ได้
น้ำเงินฟ้าเลยทีเดียว น้องฟ้าใช่ไหมคะเอาอีกใช่ไหมคะ ถามชื่อเลยอยากรู้เหลือเกิน ชื่ออะไรเอ่ย
เอ
อ่านไม่ออกสินะ
คาวลิ
คาโอริ
ชื่อคาวลิ
อ๋อ
ลุง นั่น
ลุงชื่ออะไร
ลุงบอกนั่นเมียลุงอย่ายุ่ง
โอ้โห
โอ้ทะเลทะเล
ทะเลทะเล มานั่งกินกันตรงนี้ด้วย
สาวแว่นด้วย
คือพออะไรวะพอมันใกล้โรงเรียนใช่ไหมก็เลยมีนักเรียนเยอะมันเลยแบบดูมีอะไรมากกว่าตอนที่ part แรกๆที่เราไป
ใช่ ที่เราขับไปมั่วๆนะคือมันไม่มีอะไรเลยไง
ลุง
จริงๆมึงตัดเป็นวันๆเลยก็ได้เนี่ยจริงปะล่ะวันหนึ่งวันหนึ่งของอันเนี้ย
ก็เดี๋ยวดูก่อนแล้วกัน บางทีก็ขี้เกียจไงลงทีเดียวแม่งให้หมดไปเลยเพราะยังไงก็ไม่มีอะไรเที่ยวอยู่เลยอยู่แล้ว
ลุงแม่งไม่ขายเฮียอะไรกูเลย ไปก็ได้ครับงอน
ลุงบอกลุงขายแต่กิ้งก่าลุงไม่ขายเหี้ยครับซีด้วย ลุงไม่ขายเหี้ยครับลุงขายกิ้งก่าครับ เดี๋ยวก็หมดวันหรอกไม่ได้ไปซื้อของอยู่ดี
ซ้ายพี่ซ้าย เข้าบาร์
มีเข้าบาร์เว้ยเออ
กลัวเข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้อายุไม่ถึง
แม่ให้ตายเลย
อ่ะอบนวดกันงี้แหละ ไป เพราะชูวิทย์คือเดวิดเนี่ยพอมีมาไวๆก็จะอุ้มไปโอ้เก่าเก่า
ลองไปทางนี้ดิ
ก็ทางนั้นแหละไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวก็แฟนลงแล้วกลับไปด้านหลังเลย
โอ้มีร้านดอกไม้ไป
แต่เข้าไม่ได้
แม่งเข้าไม่ได้
ต่อยลุงได้ไหม
ไอเนี้ย
มันมีทางขึ้นอยู่เห็นไหมไอ้ทางขึ้นนั่นน่ะ
โอเค
คือกูอยากรู้ว่ามันไปไหน
มึงก็ยังไม่รู้อีกเลย
กูเล่นไปแค่ชั่วโมงเดียวเอง
ซื้อมา 2,000เล่น
ซ้ายเนี่ย
ซื้อมา 2,000เล่นคุ้มมาก
ชั่วโมงเดียว เนาะ
เกมแม่งห่วยจัดจริงๆเลยแหละ
มึงก็ทนเล่นให้มันครบ2 ชั่วโมงน้อยอะไรอย่างเงี้ยสงสาร
2ชั่วโมงเดียวเว้ย
อย่างน้อยก็ชั่วโมงละพันอะไรอย่างเงี้ย
เออชั่วโมงละ1,000 บาทอะไรเงี้ยเออ
ชั่วโมงละ
ทีนี้ร้านนี่เข้าได้บ่นะ
คือถ้ามึงจะลงบ่อยขนาดนี้กูว่ามึงเดินเช็คทีละร้านเลยดีกว่า
ใช่แล้ววิ่งกลับมาขึ้นจักรยานดีกว่า
ซุปเปอร์
นั่นแหละ อ่ะตึ้งตึ้งตึ้งกี้ โทรศัพท์เข้าอ่ะ
ไอ้นั่นหมด
ไออะไรหมด
ไอ้ขีดเทนชั่นไง
อ๋อ
อ๋อมันดูทันด้วยไม่น่าเชื่อ
ไม่น่าเชื่อจริงๆลง
อู้
โอ้
น้ำโอ้เข้าได้ด้วย
เดี๋ยวโอ้โหน่าดูจังเลย
คนดีจัง
ซานาเวทมนต์ ไอเรื่องทรายแม่งน่ากลัว
อะไรวะวาตาชิโนะ
เรื่องของพี่เรื่อง
โอติโอนิจังโนะอะไรอย่าง
เรื่องของพี่ชายมึงอย่ายุ่ง
เรื่องของความรักของฉันระหว่างฉันกับพี่
มาจงใจมากเลยโอ้โหคนนี้ชุด โอ้โห สายเดียว
แต่เอวใหญ่ไปนะ
เอวใหญ่ไปนิดนึงกินเยอะไงลง
แล้วคนขายตั๋วไม่อยู่บันไดเลื่อนก็ไม่เลื่อน
กูขึ้น
ขึ้นไม่ได้ด้วย
บันไดไม่เลื่อน
ไปเดียว
<laughs> ถูกแล้วมันคือบันไดที่ไม่เลื่อนถูกแล้ว
ตกลงคือห้างมึงปิดอยู่ใช่ไหม
บันไดไม่เลื่อนถูกแล้ว
ตกลง
เข้ามาได้แค่นี้
เข้าไม่ได้
เข้ามาแค่นี้
เป็นประตูเลื่อนที่กูต้องเปิดเอง
<laughs> ไม่ใช่มือเปิดใช้ฟอสเปิดได้แบบ
ฟอสเปิด ใช้ฟอสเปิด มึงอมอะไรเนี่ย
บอยอมอะไร
สนุกยังเลย ถ่ายหัวลุงนะมึง
วิ่งไงเมื่อกี้วิ่ง
เอ้ยวิ่งไปกลับมาวิ่งกลับมากระโดดถ่ายนี่กระโดดถ่ายหัวลุงนี่ เท่เท่เท่วิ่งมาโอ้ซูม
จริง
ไม่ทัน
ไปเถอะ
เดี๋ยวนะอย่าวันนี้อย่าถ่ายรูปเดียวไม่งั้นแม่งรูปเต็ม เดี๋ยวไปหาสาวแว่นถ่ายกัน
สักพักแม่งขึ้นรูปลุง
อย่าถ่ายรูปเดียวอย่าถ่ายรูปเดียว
โอ้เหมือนเราแดกกันเช้าไปมั้ย
เดี๋ยวกลับโรงเรียนกันกลับโรงเรียนกันเราต้องมีรูปสาวแว่นขึ้นมาให้ได้
จ้ะเอาให้มึงสบายใจเลย
แล้วโรงเรียนกลับไปทาง
สุดยอด
เนี่ยตรงทางนี้แหละตรงทางนี้แหละ
ไหนวะเนี่ย
ก็มึงก็จำได้มึงชนเด็ก
โอ้โห
โอ้ย จบคนเดียวหนู
ขึ้นบันได
โหดร้าย
เออ ซ้ายเนี่ย ไปทางนี้แหละ
จะจริงจะเจ๋งมากนะถ้าเกิดสุดท้ายแล้วนะแบบว่ามีคาบว่าแบบอะไรนะจะโดน
ขวา ตรงไปแล้วขึ้นบันไดตรงนี้ด้วย
เพ่งเล็งมากขึ้นอะไรเงี้ย
ขึ้นได้บนบันได
มันลงได้ก็ต้องขึ้นได้ดิ
ได้สิอย่าคิดมาก
เห็นไหม
จด
ขึ้นได้เลย
ไปทางซ้ายไปทางซ้ายไปทางซ้าย
นี่ขวา
ไม่ลงไปไปหาร้านไปหาร้าน
ไม่มันจะไปถ่ายรูปผู้หญิง
ไปถ่ายรูปผู้หญิงก่อน
มันจะถ่ายรูปผู้หญิงมันจะถ่ายรูปสาว เขาฝัน เข้าไม่ได้ฮะ ลงครับพี่ลงค่ะนั่นแหละ ไหนสาวๆไหนสาวแว่นที่ว่าจะเจอคนเดิมไหมกูจะรอดูมึงเนี่ย
ลอง คือ ห้องนั้นอยู่ไหน
มันอยู่ชั้นล่างไม่ใช่เหรอห้องสมุดชั้นล่างอ่ะเดินหาชั้นล่างถูกแล้วสุดปลายใช่
เหรอ
ใช่ไหมสุดปลายสักทางหนึ่งเนี่ยจำได้วิ่งผ่านน้องคนเนี้ยที่ สงสัยหัวตรงๆ
รู้สึกอยู่อีกด้านหนึ่งมั้ง
นั่นแหละ
แถวๆนี้แหละแถวๆนี้แหละ
แถวนี้แถวนี้แหละ
เออ
ซ้ายนี่เนาะไม่รู้เนี่ยซ้ายนี่เปล่าเนี่ยหันซ้ายเอาไม่ใช่ขวากันแหละทั้งนั้น เพราะมันจะเป็นประตูสุดไปอ่ะจำได้ใช่ไหม
อืม
ไม่ใช่ห้องพวกนี้หรอกแน่นอนจำได้ ต้องมาวิ่งหา <laughs> เพราะไอ้เรื่องถ่ายหัวผู้ชายทีเดียวมึงต้องมาวิ่งหาอย่างเงี้ยโอ้ยตายเถอะ
ถ่ายหัวเป็นเหตุจริงๆ
อ๋อนี่อยู่นี่เจอละ
นี่ไง
ห้องสมุด
yes
Yeah bitch
อ้าวเมื่อกี้คนนั้นนี่หว่า
โอ
นี่ไงยังอ้ยู่เว้ยโอ้สุดยอด
สวัสดีครับจะมาหาทุกวันเลยน้อง
มึงให้ของขวัญเด้อไอ้เหี้ยรับรองคือมาหาทุกวันให้ของขวัญทุกวันเนี่ยกูว่าจีบติดแน่ๆไอ้เหี้ย
จีบติดแน่ๆใช่
ลองดูได้ว่าตอนนี้มีของขวัญในตัวหรือเปล่าลองให้ดู
แล้วมึงจะมาวิดพื้นทำไม
เนี่ย น้องครับน้องจำพี่ได้ไหมจำไม่ได้
<laughs> มึงคือตัวเหี้ยอะไรวะอะไรเงี้ย
ไปละ โอเคไปละ
ผิดทางไอ้เหี้ย
ไปสำรวจต่อ
มีอีกทางไหมมึงออกมาอีกทางไม่ใช่เหรอ แต่เมื่อกี้ทางซ้ายมีรุ่นพี่ใช่ป่ะคนที่นำในเรื่องใช่ป่ะใช่นั่นไงทักเขาหน่อยเร็ว
คนนี้เหรออ๋อใช่ใช่
ใช่นี่ไงเห็นไหมไม่ตากูดีไวฟุกกูจำได้ ถาม
ถามชื่อแม่งมึงรู้แล้วมึงยังถามอีก
เธอจำเธอเป็นใคร
คือกูจำไม่ได้แต่มึงอะจำกูไม่ได้หรอก สุดยอด
ไม่มีของขวัญต้องไปซื้อว่ะกาแฟ
ไป
บ้านไปซื้อแย่
ภารกิจเราจะจีบ
แต่จีบคนนี้
สาวแว่นคนนี้
โอเค
เริ่มมีเนื้อเรื่องเริ่มมี story แล้ว
เริ่ม story
ไปเริ่มเราคือง่ายเราเริ่มมีเป้าหมายของตัวเองแล้วไง เพราะงั้นไปเราไปหาของขวัญพลิกชะตามา คือถ้าแบบมันทำจีบสาวแบบไฮบูดอ่ะกูยอมไปทำฟาร์มเพื่อเอาของมาให้เลย
เออรถคนแวนจอดด้านหน้าโรงเรียนนี้
ไปไง มึงดูหัวกูซะก่อน อาจารย์ยังไม่กล้าเหยียบ
เอ้ยบูลลี่มันก็หัวอย่างงี้ไม่ใช่เหรอวะ
ไม่บูลลี่มันโล้นเลย skinhead เลยบูลลี่อ่ะ
ก็นี่ skinhead อะเพียงแค่ texture มันเบาไปหน่อยเอง
อ๋อเหรอ
โอเคร้านอยู่แถวไหนบ้าง
เอ้ยไม่ใช่ไม่ได้ลงทางนี้ขึ้นกลับมันต้องลงไปทางหลัก
งั้นก็ไปทางนู้น
เลี้ยวขวาไปเออนั่นแหละขวาไปเลยแล้วก็ผ่านไปเองอ่ะเออ
ขวาไป
เฮ้ยมันจะไปทางถูกทางไหมเนี่ย
นั่นเด็กกูไม่รู้อันนี้กูไม่รู้นะกาแฟมันต้องไป
ก็นี่ไงทางขึ้นไปโรงเรียนนี่เนี่ยตรงเนี้ยที่มึงบอก
อ๋อเหรอ
งั้นก็ไม่ใช่ทางนั้นไม่ใช่ทางแล้วก็กลับวนกลับเข้าไปในตัวเมืองมึงเปิดแผนที่สิทางนั้นอ่ะเออ
ออกมาทางเนี้ย
เออ
แค่นั้นแหละชนหมาแม่งก็ได้เบื่อเบื่อ
เออตรงไป
เห็นไหมมีร้านไหนร้านไหนบ้าง
คอมบินีอันนั้นอะไปแถวๆนั้นอะ
เออก็ตรงไปเลยอะตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายอ่ะนั่นแหละแค่นั้นแหละ
เปอร์
ตรงไปตามทางนี้เรื่อยๆอะเดี๋ยวกูก็จำได้เองอะ
ตรงไปเลย แล้วก็เลี้ยวซ้ายแค่นั้นแหละ ไม่ต้องคิดอะไรมาก
ไปเราไปหาของขวัญมาให้สาวกันนั้นเดี๋ยว
แว่นจ้าหันมาฟังพี่ด้วยสิเงี้ย เออเฮ้ยแล้วมีตังค์ไหมต้องทำงั้นทำไมถึงจะได้ตังค์อ่ะ
เก็บเรื่อย
ฮะเก็บเอาจากพื้นเนี่ยนะ
ๆ
ที่จริงมันมีอยู่20,000นะเนี่ย
แต่เสียค่าตัดผม
ใช้ไป 3,000
เสียค่าตัดผมไปเป็นหมื่นละ
สี่เลยไม่ใช่เหรอ
โอ้
ไม่ไงคือสงสัยไงเข้าใจไหมคือเกมมันจะให้กูถ้าเกิดสมมติกูต้องการเงิน10,000กูต้องเก็บเดินไล่เก็บเงินตามพื้นเนี่ยนะ
โอ้สมะ
มันฟังดู
ไม่ดิอันนี้มันในนี่ดีกว่าไอ ชิโนมิยะ <laughs> กินเยอะวะเนี่ย
ชิโนมิยะไม่ใช่กินเยอะ
กินเยอะเนี่ย
ชิโนมิยะมันหัวแดงไม่ใช่เหรอวะไอ้นี่มันต้องไอ้ที่ไอ้มาลุยมาลุยเออมาลุย
ใช้ฟอสเปิดอีกแล้วแหม่
โอ้
เดี๋ยวฉันมาซื้อ
เข้าใจไหมคือมันฟังดูไม่ make sense ที่เราต้องมาตามเก็บเงินคืออย่างใน Simulator มันได้เงินจากอะไรรู้ไหม จากการถ่ายกางเกงในผู้หญิงไปขายพวกผู้ชายเข้าใจไหมเออมัน
อ๋อ
make sense ไงเออทางอย่างวิธีหาเงินใช่ไหมอะไรเงี้ย
เดี๋ยวนะ แล้วซื้อของยังไงอะ
ซื้อที่นี่ไม่ได้มั้งรู้สึก
นี่เป็นแค่ร้านตั้งโชว์มึงดูดิมันซื้ออะไรได้บ้างเป็นก้อนๆนี้ดูเฟซฟอส
อืม
ไปตำรวจเตะตำรวจแม่งเลย เดินไปโม่อยากเตะตับอยากเตะปากตำรวจเด้อะไรเงี้ย
มันไม่ใช่แถวนี้อ่ะ
ตำรวจแม่ง ปาจิงโกะสล็อตเนี่ยวิธีหาตังค์เปล่าปาจิงโกะเปล่า
นั่นดิ โอ้ร้านเสื้อผ้าผู้หญิง
ซัดเลย ไม่ใช่ซัดเขา
เฮ้ยนี่ซื้อเสื้อนี้ไปให้คุณน้องใส่ได้ไหมเนี่ย
ถามเลย
คอนนิจิวะแค่เนี้ย
ไม่รู้ค่ะ
ให้ตายเถอะโรบิน
คนไหนจะวะ นี่ซื้อได้ปะไม่ได้เป็นแค่ตู้ decoration มึงชนกูนะ
เฮียมันด่าเฮีย
เฮียเฮีย
มึงชนกูเองนะเว้ย
อ่ะกลับมาที่ร้านหนังอีกแล้วซีนีมาอีกแล้วกับน้องที่อมมาสักอย่างอยู่ อมทุกข์อมสุขซะเหลือเกิน
นี่มันแช็กกี้เดี๋ยว
ใช่ ไม่ก็ Hunger Game สักอย่างนึงร้านอยู่ไหนสรุปเนี่ยหาเจอไหมเนี่ย นั่นป่ะ
คือเจอแล้วแต่
นี่ร้านเบอร์เกอร์
อ๋อนี่ร้านอะไร
เบอร์เกอร์ไง
เบอร์เกอร์
งั้นเข้า
ไม่มีคนแดกเลย
เดี๋ยวไปทางซ้ายต่อนะเว้ย
เดี๋ยวเจอปักเก็ต
ไม่เจอไม่มีอะไรนะทางนี้
อู้ขึ้นได้
ขึ้นชั้น2ได้ด้วยโอ้ยใหญ่ ไม่มีใครเลย
ไม่มีใครอีก
เออ
ร้านมึงเตรียมตัวเจ๊งแล้วล่ะจังหวะนี้ร้านมึงเตรียมตัวเจ๊งได้เลยไม่ต้องห่วง
กลับ เดี๋ยวเราจะหาของขวัญสุดล่าฟ้าเขียว
เนี่ยไปทางเนี้ยไปทางเนี้ย
ปาเก็ต
<laughs> ขับมาเฮียอีกแล้ว
ปาเก็ต
เจอไหนว่าร้านขายอยู่ไหนร้านขายของขวัญ
ตรงนี้ไม่มีอะไรสินะ
เคยหลงไปเจออยู่รอบหนึ่งอ่ะแต่
คือไม่สิกูรู้สึกว่าเกมมันควรจะให้เราเล่นตามเนื้อเรื่องไปก่อนสัก 3-4 วัน5 วัน 6 วันแล้วเราค่อยมาหาคนนี้มากกว่ามั้งอะไรเงี้ย
อือฮึ ดูป้ายร้านอันนี้ให้หน่อยดิเข้าไป อ๋อไม่ใช่
ทาโกยากิ
ยูเมยามะ
ไปเหอะไปไป
ไม่ดิ ยูเมชิมะนี่หว่า
หาไม่เจอจริงเนี่ยแม่ มันควรจะอยู่ในตัวเมืองใกล้ๆที่เราเข้าไปได้ง่ายๆสิเกมใช่ไหม
อืมฮึ
โอ้
โอ้ฝาแฝด
มีอย่างนี้ด้วยไหม
โอ้ฝาแฝดเลยนี่ว่ะ
เล่นง่ายวะ
นี่มันตัวละครมีหน้ามีตานี่หว่า
ใช่ไหม
ลูกะกับลิกะ
โอ้ฝาแฝดด้วยไม่ถ่ายสักรูปเหรอพี่
กางเกงในจะเหมือนกันไหม
เอออยากรู้ <laughs> มึงก้มแล้วก็หันแล้วก็ถ่ายแล้วก็หันกลับสิเออ
รู้สึกแค่นี้ไม่เป็นไรเว้ย
ไม่เหมือนกันเลยไหม
ไม่เหมือนนะอันนี้ลายฟ้าขาวลายชามข้าว อีกคนนึงจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งดูไม่ชัด
อ่ะสูบหลายคน
อันนี้จะเป็น ผ้าขาวม้า
มาเข้ามา
ผ้าขาวม้าไม่ได้ชามข้าว
กำชามข้าว
ไทยสไตล์มาก
คนหนึ่งไทยคนหนึ่งญี่ปุ่นน่ะ
ใช่
เป็นลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น
เป็นลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น ส่วนเราเป็นลูกครึ่งไทยอาเซียน อันนั้นหมา
Golden Retriever
ทอง
บอกว่าเป็นเหี้ย
ทองว่าเป็นกูที่มือ สรุปร้านขายของขวัญอยู่ไหนเนี่ยสรุป
อันนี้ปะวะ เนี่ยร้านเนี่ย
ร้านเนี่ย
เออ
จะดูซิว่าใช่ไหม ดูสิปิดทุกร้าน
ไม่ใช่ ตรงเออเนี่ยร้านเนี้ยร้านเนี้ยร้านเนี้ยร้านนี้แหละ
อ๋อ
อ๋อสวัสดีครับ
แม่งอยู่โคตรลึกอะจำไว้นะเว้ยว่าอยู่ตรงนี้
ตรงไหนเดี๋ยวมันก็เปิดแผนที่ดูสิจะได้รู้ นะ
คือกูเล่นชั่วโมงนึงแต่กูหาเจอกาแฟ
สุดยอด เพราะมึงไม่ได้เดินไปหารูปถ่ายเรื่องมั่วอย่างกูนี่ไง
นี่สร้อย
ราคาแค่80,000
80,000มี14,000เองโอ้นี่สร้อย3,000ก็ได้เอาถูก
โอ้ยคุณพระมันนี่คุณสงสัยว่าจะหาเงินยังไงเขาจะไม่จะไปเดินเก็บเงินมันก็ไม่ใช่จริงผมมันควรจะแบบมีงานพิเศษทำหรือเปล่า น่าจะมีกูว่า
น่าจะมีแหละ
แต่เรายังหาไม่เจอแค่นั้นแหละ
ไม่รู้ว่าทำ quest กับสาวๆแล้วได้ตังค์หรือเปล่านี่ดิ quest หนังสือพิมพ์อ่ะไอ้ quest โรงเรียนอ่ะ
อ่าฮะ อ๋อ
อ่ะพี่จะซื้ออะไร
อันนี้คือ
คาราเมลซื้อคาราเมลสักหน่อยของขนมอ่ะคาราขึ้นนั่นแหละ
อ๋อ
อ่าฮะ อันเดียวเองเหรอ
คาราเมล
โคตรงกเลย
คาราเมลซื้อไปแบบว่าเธอแบบว่านี่หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อย
นี่หน่อยเหรอ
นะ แดกไปก็คิดถึงเราไปนะ
เบลลี่ช็อกโก้ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวคาราเมลเดี๋ยวคาราเมล
ซื้อแต่ขนมให้เขาคือสักพัก
ก็ การจะจีบผู้หญิงมันต้องซื้อขนมให้นะเว้ย
เดี๋ยวมันก็อ้วนแล้วก็บ่นว่าไม่กูไม่รักมึงอะไรเงี้ย นึกภาพกาแฟไหมเอาขนมให้เขาก็ไม่หมดก่อนไปถึงเขาแล้วมั้งกู
ช็อกกาพีซบีช็อกกาอะไรสักอย่าง
สร้อยที่แดกได้
ซื้อกันซื้อกัน
ซื้อสักซื้อคือมึงซื้อไปให้หมดอะแล้ววันหนึ่งอะมึงไล่ให้ไปเดี๋ยวมึงก็ติดเอง
สุดยอด
ไปละ
คือแต่มันก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ20,000ถ้าไม่นับว่าไอ้เส้นละ80,000นั่นนะ
แผนการ
คือเส้นละ80,000นั่นคือให้ทีเดียวแล้วกูจีบติดเลยป่าวะ
ไปละ
ไปในเวลากลับไปจีบใช่ไหม
เราจะเป็น
เนี่ยมันก็อยู่ตรงหน้าไอ้ ที่มึงขับจักรยานชนเด็กเนี่ย
กูก็ว่าอยู่เฮียว่ามันอยู่ตรงนี้
มึงไปตั้งไกลอ่ะเพื่อวนกลับมาตรงเนี้ยไอ้โอ้โห โคตรแดกเวลาเลยโอ้โห ตรงเนี้ยอยู่แค่ตรงเนี้ย เอาเอาเข้าไป
อยู่ใกล้ๆร้านตัดผมเนี่ย
ใช่ ถึงพูดไงว่ามันควรจะอยู่ในจุดที่มันใกล้กับจุดที่เราจะไปบ่อยๆไม่ใช่เหรออะไร
แต่ร้านของขวัญแม่งอยู่โคตรหลืบใช่ปะล่ะอย่างที่เห็นน่ะ
ใช่มันหลืบเหรอวะ
หลืบมันหลืบ
มันก็ตรงหน้าที่มึงขับผ่านไปเลยไม่ใช่เหรอ
ถ้าเกิดคุณไม่บอกให้เลี้ยวขวามึงแทบไม่เจอใช่ปะล่ะ
ก็จริงใช่ อ่ะไปหาห้องเขา
รู้สึกออกนี่
แล้วไปชนจะชนเขาอีกเนาะ
แล้วขึ้นชั้นสองไป
น่าจำได้แล้วเว้ยสุดยอดแหมพี่กาแฟโหจัด
แล้วตรงสุดใช่ไหม
เออแล้วตรงสุด
นั่นแหละ
ประตู
นั่นเออ
แม่งยังเปิดอยู่เลย
ยังเปิดอยู่เลย เมื่อกี้จะมีใครมาปิดเลยเนาะ อ่ะ
มา พี่มาหาแล้วน้อง
พร้อมกับแบบว่านิดหน่อยนะ
ต้อง เข้ามาหาถึงลึกอย่างนี้เลยเลย
เดี๋ยวแป๊บนึง
ให้ถูกคนนะมึงไม่ใช่ไม่ให้คนหนึ่งนะ แบบ
อ๋อ
กูจะนอนให้กูสุนทรี กูอินดี้กูนอนให้โอ้โหเปลี่ยนซ้วยโอ้โห
เปลี่ยนแบบยีนแต่ว่า
เป็นลายยีนเป็นเหล็กเป็นเกราะเหล็กหรือเปล่าเขารู้มึงจะเตรียมตัวซ้ำเขามึงเลยเตรียมเป็นเกราะเหล็กอ่ะหายจ้อยมึงก็ปล่อยอ่ะลุกอ่ะเอา
เอาไปไหนอะ ต้องนอนให้ของขวัญดีวะกาแฟ
ขอถ่ายรูปหน่อย
อ๋ออันน่อ
กาแฟเริ่มหลงรัก
หลงรักแล้ว
เริ่มหลงรักในตัวละครสักพักแม่งเล่นไม่หยุดสักพักขอไอดีกูไปขี้โมยสัตว์
ตัวละครหลักช่างแม่งแล้ว อย่าว่าจริงนะว่าน้องคนนี้ก็ดูสวยกว่าน้องผู้หญิงน้องแว่นในเนื้อเรื่องอีกเพราะน้องแว่นในเรื่องใส่แว่นมันแปลกๆอะกูว่าเข้าใจไหม
อ่ะจัดไป
เอานี้หน่อยเอานี้หน่อย
เอา
นมมัน
แจมคาราเมลไปก่อน
นี่ก็ตัวซิมัส
รู้สึกมีอะไรค่าอะไรอย่างขึ้นด้วย
ค่าอันนี้หนม
ค่าอะไรวะกูจะรู้ไหม
จะ
ช็อกโกแลต ถุย
เนี่ย
อ๋อบวก2 ใช่ไหม
บวก 2ค่าความอ้วน พรุ่งนี้มาบวมไอ้เหี้ย
มาสร้อย
เออเผื่อพรุ่งนี้เธอใส่มา
แชะหนึ่ง
ขึ้นหนึ่งเองไงตายเลย
ชอบกินช็อกโกแลตไงชอบกินช็อกโกแลตมากกว่า
เธอเป็นคนชอบช็อกโกแลต
โอเค
มียิ้มให้เราด้วยเหรอเมื่อกี้บทคุยแล้วยิ้มให้ด้วยเหรอ อะไรอะ แล้วชวนเดทอะมีอะอะไรอีกอะยัดเข้าไป
โอ้สองเลยวะ
มันก็ขึ้นเรื่อยๆอยู่อย่างนี้ก็ซื้อมาเป็นพันๆแล้วก็ซื้อแล้วก็ยัดเรื่อยๆอยู่วะทางนั้นใช่ป่ะ
ก็ประมาณนั้นนะ
แล้วมันเป็นจะหยิบสาว open world สมจริงตรงไหนวะ กูไม่เข้าใจ นี่ก็บวก 2
อ้าวนี่ก็สองแปลว่าชอบแดง
ชอบแดกหนม
เฮ้ย บทความเริ่มเปลี่ยน
ให้มีออส
อ๋อเริ่มยิ้มเริ่มยิ้มด้วยเริ่มยิ้มด้วย
นั่น
ยัดเรื่อยๆยัดเรื่อย
ยัดยัดยัด
ยัดเรื่อย
ยัดยัด
ๆอ้วนสัตว์
ๆล็อกปั๊บจับล็อกคอแดก
อ้วนสัตว์ ลองจับ
แดกแดก
แดกแดก ไหนดูบทความนี้ก็แปลเปลี่ยนอีกไหม
อ่ะ ลิงกันตัวก็ไซมัส ยิ้มยิ้มยิ้ม
ยังเหมือนเดิมอยู่ยังเหมือนเดิมอยู่
แม่
ยัดยัดยัด
กาแฟแม่ง
ใจม่วงยังใจม่วงยัง
เดี๋ยวน้องจะถามหาฮาเวดมูนก็ทีนี้แหละ
อ่ะให้สร้อยให้สร้อยอีกดอกแล้วกัน อ๋อรถ
รถ <laughs> ไม่ชอบ
ไม่ชอบซอยชอบแดกอย่างเดียว
โอเคโอเคจะได้รู้ว่าชอบอะไร เดี๋ยวพี่ไปซื้อมาให้อีกไปละ
แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดลองคุยประโยคอื่นนอกจากプレゼントน่าจะได้เปลี่ยนบ้างไหมลองดูดิ
มันยังไม่มีอะไรขึ้นอะนะ เนี่ยมีสามอันสามช้อยเหมือนเดิมเลย
โอนิจิวะ
มันก็น่าสนใจดีนะว่ามันจีบยังไง
ใช่เพราะว่าคือ ไอ้ตอนนี้ยอมรับว่าเจ๋งก็คือเข้าใจไหมคือไม่ได้ว่าแบบให้ตัวละครเอกมาให้เราจีบแต่ตัวละครเอกไงคือใครก็ได้เราจีบใครก็ได้ใช่ไหมล่ะเออจีบเดินเดินเจอก็จีบเลย
แต่น่าเสียดายที่ไม่มี story ของแต่ละคนคือไหนๆก็ทำ
น่าเสียดาย
AI มาระบุชัดแล้วว่ามีผู้หญิงกี่คนในโรงเรียนใช่ไหมล่ะ
ใช่ก็น่าจะทำแบบว่าให้ครบไปเลยใช่ไหมอะไรเงี้ยเนื้ออยากแต่ละคนเนี่ยครบไปเลย
ก็ควรจะมี story ให้ครบไปเลย
เออนั่นแหละจริงน่าจะเป็นจุดขายที่ดีถ้ามันไม่ทำไม่ครบอ่ะเข้าใจไหมถ้าแบบเป็นทุกคนคือแบบว่าทุกคนในโรงเรียนเป็นเนื้อเรื่องหมดเลยเป็นตัวละครหลักหมดเลยอะไรเงี้ย
คือ เออเพราะว่า
เฮ้ยทุกคนได้
AI มันก็ spawn ตัวเดิมมันไม่มีแบบ spawn ทรงผมใหม่ตัวใหม่มาไม่ใช่มันก็ตัวเดิมอยู่ที่เดิม
ใช่เอออะไรเงี้ยเพราะเฮ้ยถ้าเกิดทำนั้นจริงก็เจ๋งนะเว้ยเออ
เออ
เห็นไหมทีมงานแม่งทำแบบลวกๆอ่ะเข้าใจไหม 2 กิกอ่ะ
รีบขายไงรีบขาย
2กิกอ่ะถ้าเกิดเอาลงทุนอย่างนี้คือนึกภาพอย่างเกมของฝรั่งรู้ไหมไอ้เกมอย่างอะไรนะไอ้ Oblivion ไอ้ Elder Scrolls ไอ้ Oblivion
แม่งโปรอะไรเหี้ยกับไป
ภาค <laughs> เกมอย่างไอ้อะไรนะไอ้ Elder Scrolls Oblivion ภาคก่อน Skyrim อ่ะเขาบอกเลยว่าในเกมทั้งหมดอ่ะคือตัวเกมมันโหลดมาความจุของเกมมัน8-9กิกอ่ะรู้ป่ะ
เนี่ยอยู่ไหนแล้วอ่ะ
แล้วทั้งหมดทั้งมวลน่ะเป็นบทพูดหมดเลยเกมจริงแค่2กิกอ่ะเข้าใจไหมเพราะงั้นเนี่ยทำไมมึงจะทำแบบจัดอย่างนั้นบ้างแบบ
ขึ้นได้ด้วยไหม
what the fuck
ไอ้ร้านนี้
เข้าไปในร้านลงเข้ามา ปั่นกลับ อินาชัยนาชัย
อันนี้ขายสินะขายซื้อ
อ่าฮะ
ไม่ชอบสร้อยเพราะงั้นกูซื้อ
ซื้อไอ้ขนมไปอะไรที่
ขนม
ขนมอย่างเดียว
เป็นขนมมึงซื้อให้หมดเลยขนมมึงซื้อไป
มีหนังสืออะไรพวกนี้มั้งไหมเนี่ยฮะ
จัดเต็ม
ลามูเนะลามูเนะซื้อลามูเนะด้วย
เออใช่เพราะช็อกโกแลตได้2แต่ราคาโคตรถูกใช่ไหม ได้ความเคารพจากลุงด้วยลุงบอกโอ้ดีเหลือเกิน มึงบ่นแล้วตัวเธอ
นู่นมึงซื้อลามูเน่ด้วยไอ้น้ำดื่มลามูเน่อะ ขึ้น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 นั่นแหละ
มันคืออะไรลามูเนะ
เครื่องดื่มอร่อยดีกูชอบกิน
เหรอ
เผื่อ
อันไหนวะ
คุณน้องเขาชอบมันเป็นขวด
ไอที่ตบมึงตบอันนั้นป่ะอ๋อ
ใช่เออนั่นแหละ
แต่คือไอ้นี่มันก็ขึ้นสองอ่ะ
มันขึ้น2เท่ากันแต่นี่20 บาทใช่ไหม
เออ 20 บาทถูกอ่ะ
20 เยน 20 เยนเออ
ปั๊มสแปมอ่ะ
สแปมเรื่อยๆน้อง
ไปละไปละลูกเอ้ย
เช้ามาตะวันน้องเกี้ยอ้วน
<laughs> น้องไปไหน
เหมือนหนังไอ้เรื่องนั้นน่ะไอ้เรื่องที่อะไรนะไอ้ที่อดัมเซตเลอร์เล่นว่ะไอ้ไม่ใช่ไอ้ที่เป็นเพื่อนอดัมเซตเลอร์ที่ว่าอะไรนะที่ว่ามันโดนสะกดจิตให้อะไรนะเห็นผู้หญิงจากในใจนะ
อ๋อใช่ใช่
แล้วพอเจอพอถอดอันออกผู้หญิงอ้วนใช่ไหม
เออแบบอู้
ไม่รู้จัก <laughs> เดินห่าง <laughs> อะไรเงี้ยเออไม่งาวอะไรเงี้ย
แล้วแบบซอบดูสเลยอย่างนี้ด้วยนะ มึงจับถูกไหมเนี่ยกาแฟ
ถูกโอ้
อ๋อ
สุดยอดเป็นละ เป็นโรงเรียนกูละจะอะไรเงี้ย
คือทั้งเกมแม่งมีอยู่2จุดอะจุดจีบกับจุดซื้อ
แค่นั้นแหละ คนอื่นช่างแม่ง
งานการไม่ทำจีบอย่างเดียว เข้าไม่ได้พี่โอ้ มึงก็จอดเถอะนั่นแหละโอ้กรุ๊ปสาวๆถ่ายกรุ๊ปสาวๆสิ
กดผิดกดผิดกดผิด
girl group ชนเขาแล้วเสียค่านั่นเลย
เหรอ
เออเมื่อกี้มันขึ้นรถอะไรนั่นว่ะหนึ่งอะไรเงี้ย มันจำทางได้โคตรดี
อ๋อชั้นมันเป็นชั้นมันบอกชั้นเฉยๆเมื่อกี้
อ๋อ มันจำทางได้ดียังกาแฟแม่งจำได้ดีมากเลยเนี่ย
ชั้นหนึ่ง แม่งเป้าหมายชัดเจนแล้วไง
ชัดเจนจริง
สวัสดีครับถ่ายหนึ่งรูปถ่ายหนึ่งแชะ
แชะ
สแปมสแปมไม่ให้หัวลุงโผล่มา
<laughs> ถ้าโมลุมโผล่มานะพรุ่งนี้กูจะซื้อหวยไอ้สัส <laughs> คนนิจิวะ ให้ อิไตเดสึ
ลองให้สักดอก
ลด ให้หนึ่งขึ้นหนึ่ง
ขึ้นหนึ่ง แพงแพงแต่ขึ้นแค่หนึ่งเองไม่คุ้มว่ะ
เนี่ยเหมาะกับกาแฟเลยนะแบบผู้หญิงเป็นผู้หญิงที่เกิดมาเพื่อกาแฟเลยแดกในของราคาถูกๆจีบง่าย
เอ้ยเดี๋ยวกาแฟลองให้ลามูเน่อีกทีดิ
ทำไมอ่ะ
กูจะรู้ว่าคันจิคนละตัวเปล่า
ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันจริงด้วย
เห็นไหม เป็นผู้หญิงที่เหมาะกับ
มิยาซากิซัง
เป็นผู้หญิงที่เหมาะกับกาแฟมาก
เออ
แดกง่ายของราคาถูกก็แดกได้แล้วก็รักเลยอะไรเงี้ย จีบง่าย
จัดไป
อาริงกาโตะ
ยังบทเดิมอยู่
ต้องเปลี่ยนวันก่อนเปล่า
เออ
นั่นสินะ
เออ
งั้นให้หมดก๊อกแล้วค่อยเปลี่ยนวัน
<laughs> ตาย
ก็กดผิดไปช่างเลย
เอ้ยกูนอนรอเดี๋ยวมันอย่างงี้
อะไรเดี๋ยวให้หมดกูไปขึ้นรถไฟแล้ว เผื่อพ่อแม่งให้เงินเพิ่ม
<laughs> พ่อบอกลูกวันนี้เอาเงินไปทำอะไร ยุ่งกับพ่อเรื่องของผม ซื้อช็อกโกแลตมาจีบหญิง
พ่อไม่เข้าใจวัยรุ่นเลยอะ
กูจะไปรุ่นเลย
เอ็ด คือแบบพ่อตอนเช้าพ่อ เอาพ่อส่งไปโรงเรียน
มึงอย่าหยุดมึงอย่าหยุด
คือตอนเช้าพ่อส่งไปโรงเรียนใช่ไหมล่ะตอน เอาผมยาวๆหัวดำๆอยู่กลับมาแม่งผมสั้นหัวทอง
เอาหัวทองเลยไอ้สัตว์
มึงไปทำอะไรมาเนี่ย
พ่อแม่งตกกระบาลแน่
โว้ไปทำอะไรมาอะไรเงี้ย ไม่มีแล้วพ่อตกบ่อทองนิดนึง
คือป่านนี้ขนมแม่งเต็มโต๊ะแล้วไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ อย่าซีเรียส
แม่งสแปม
สแปมสแปม
ไม่มีแบบทีเดียวจอดบ้างเหรอวะ มันมีสามเหลี่ยมด้วยไม่ใช่เหรอฮะ
เออแล้วสามเหลี่ยมคืออะไรวะ ไม่รู้สามเหลี่ยมคืออะไรไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน
ปวดปวดปวดอย่างเดียวเลย คนดิจิวะก็ยังเหมือนเดิมอ่ะอ่ะอ่ะ
ย้ายวันเถอะมา
โอเค
เรียบร้อย
เดี๋ยวนะแป๊บนึง รู้สึกคำสั่งที่สามมันปฏิเสธตลอดเลย
อ่ะฮะ
โอเคก็ยังปฏิเสธอยู่
โกเมนาไซจะชวนไปเดทว่ะเอาครั้งที่3 ชวน
น่าจะมั้ง
น่า
เดทป่ะ
จะ
อันแน่มีโอกาสยังมีโอกาส
แต่แม่งขึ้นเป็นร้อยแล้วนะ
เป็นร้อยหรอเมื่อกี้
ไม่น่าถึงนะ
สอง
อย่างน้อยเมื่อกี้ก็ 30อ่ะ
สองสิบ สามประมาณเกือบกู50นะ รอบแรกมึงซื้อมาเป็น10ป่ะล่ะ
อืม
ถ้ารอบแรกซื้อเป็น10รอบนี้10กว่าๆก็50แล้ว
ก็ โอเคไป
เอาหนักคะแนนเต็มอาจจะล้านกว่าๆก็ได้
นิดหน่อยนิดหน่อย
ไอหัวขี้เนี่ย
อยาก
ยังอุตส่าห์กลับมาอีกนะโอ้
บทเดิมเลย
บทเดิมเลยอะทั้งที่คุยกันเมื่อกี้แหม
เอา เผลอตอบแล้ว
ตอบผิดอีกแล้ว
ช่างมันเถอะ
มึงก็ตอบแบบเดิม
ช่างมันเถอะกูไม่สนใจมึงอยู่แล้วกูสนใจสาวแว่นนี่
ชนแม่ง ชนแม่งสัตว์ โอเคถ่ายมาเกือบชั่วโมงครึ่งแล้วหรือเปล่าชั่วโมงครึ่งแล้วเนี่ยเดี๋ยวคงต้องตัด part นิดนึง นะ
เดี๋ยว
อะไรเหรอ
เดี๋ยวนะขอ
แล้วเงียบเฉยเลยอ่ะ
เหมือนกูเห็นอะไรสักอย่าง
จะจีบเด็กอนุบาล
เดี๋ยวแป๊บนึง
ชนเด็กแม่งเลยสัตว์อะไรเงี้ย
กูต้องลองชนเด็กทีหนึ่ง
โอ้โหโหดร้ายได้มี
เด็กไม่รู้
เด็กเด็กนี้กลับบ้านหมดแล้วมึงไอ้สัตว์
ช่างมัน
ไม่อยู่กับแม่งแล้ว
เด็กบอกอันตราย
อันตรายเหลือเกิน อันตรายมีดี ชายว่าทองปั่นจักรยาน มาไล่ชนเด็ก
ปั่นจักร
The Ghost Rider
เด็กตัวอะไรเด้อไอ้เหี้ย
The Ghost Rider The Ghost Rider จงพวัง ชนเอื้อ
ไม่ขึ้นนะ
ไม่ขึ้นอ่ะชนผู้ใหญ่ไม่ขึ้นไงผู้ใหญ่ไม่ว่ากันชนเด็กเด็กขึ้นเด็กของขึ้นไงสัตว์มึงจะเอาหัวตำรวจครับตำรวจนั่นมันนั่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 น
อ๋อความสัมพันธ์ของ คนที่ชนอ่ะ
อ๋อจะลดลง3เลยโอ้โหสุดยอด
อ๋อ แล้วมึงก็ไปส่องกางเกงในเขาซะนานเลยนะ
ใช่ สุดยอดเลย
อย่างนี้นี่เอง
เล่นเป็นแล้วจะเล่นต่อใช่ไหมเนี่ย
โอเคงั้นไปขึ้นรถไฟดีกว่า
ว่ามึงขับผ่านมาเมื่อกี้จริงมึงถึงเลยนะแต่มึงจะขับมาทำไมตรงนี้เนี่ยกูไม่เข้าใจมึง
คือแค่ทดลองนิดหน่อย
โอ้มึงก็ขับมาสักไกลเลยไหม จะชนอีกไหม
ไม่ชนแล้วดีกว่า
น่าเดี๋ยวเขาไม่ชอบขี้หน้ามึงใช่ไหม น่ะยังจะเชียร์ไปอีกแม่
คนเดิมเลย
มึงก้มอะไรเนี่ย
อบโอเล่
มุกเดิมเลย
อ่ะเลี้ยวครับนั่นแหละ จอดค่ะจอดจอดเอาขึ้นไปด้วยเอาขึ้นไปด้วยแม่งเลย <laughs> เขาไม่ว่าเรามาจอดตรงนี้อะไรเงี้ย
หมดวันเลยเว้ยแม่งแบบอยากจะแบบเข้าไปดูบ้านอะไรอย่างงี้หน่อยก็ไม่ได้เหรอวะ
ใช่ ใช่เสียดายเหลือเกิน โอ้โหชัดเจน
ตามมา มาลองดูกัน
ถ้าได้ลุงกับน้อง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 เวิร์นนี่นะโอ้โหน้องทวินนะรับรองว่ากรี๊ด อ่ะ ที่มึงเลือกนี่เหรอที่มันจะเป็นภาพหลัก ใช่ไหม
กูอุตส่าห์เชียร์น้องทวินเลยเนี่ย
อ่าฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยว save เสร็จแล้วจะเพิ่งหยุดก่อน
โอเค
กดขึ้นลงเลยได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เอามันจะข้ามวันเลยใช่ปะ กดเข้าไปก่อนแล้วกันทั้งนั้นโอเคกดเข้าไปก่อน อ๋อ
หลอด